จะไลฟ์นะ แต่ว่ามัน สัญญาณไม่ดีค่ะ ก็ไก่เปลี่ยนเป็น อัดวิดีโอแล้วกัน แล้วก็ อัดวิดีโอแล้วก็ค่อยเอาไปลงให้นะคะ วันนี้มาแก้มือค่ะทุกคน วันนั้นเราอ้วกไง แล้วก็เป็นลม เพราะว่าไม่ได้ warm up ใช่ปะล่ะ แต่ก็ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วไง ก็นึกว่าไหว แต่การเดินเขากับ ออกกำลังกายในยิมอ่ะมันคนละเรื่องกันนะคะ ในยิมอ่ะถ้าเราเหนื่อยก็พักได้ใช่ปะ แต่ว่าในการเดินเขาอ่ะ พักไม่ได้ ต้องเดินเรื่อยๆ หัวใจคือแบบเต้น แรงมาก วันนี้เป็นหวัดค่ะ แล้วก็ เสียงอยู่ในลำคอ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าดีกว่านะคะ วันนี้เสียงเราแบบมันหื่นๆอะ เสียงอยู่ในโพรงจมูกเป็นหวัด โอ้ยเหนื่อยละ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าดีกว่าค่ะ ว่าต้นไม้ เขียว ตอนนี้หอบอีกละ หอบอีกแล้ว แต่ว่าไหวอยู่นะคะ เราเดินช้าๆวันนี้ เพราะว่าเราจะเดินแค่ ถึงตรงทางแยกร้าน อาหารบนเขา แล้วเราก็จะลงเลยค่ะ ไปต่อคงไม่ไหว เพราะว่ามาช้าแล้ว ตอนนี้มัน 5:30แล้ว กลัวยุงด้วย ยุงชอบกัดนะคะ ไปดูด้านหน้ากันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ที่คนเขาเดินเขากันนะคะ ไม่ได้น่ากลัวค่ะทุกคน แต่วันนี้มันมืดๆเพราะมันช้าแล้ว เราก็ เรื่อยๆนะคะ ไม่รีบ ก็มีคนเดินเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าด้านหลังเรายังไม่มี พูดง่ายๆคือทุกคนเดินนำเราหมดเลย วันนี้เราก็ออกแนวแบบ warm up นะคะ เพราะว่า คง ไปสุดไม่ได้แล้วอะ ไปสุดน่าจะ มืดนะ ก็ เอาแค่ตรงนี้ก็พอ เราแค่ให้หัวใจ ได้ cardio ให้หัวใจเต้นเฉียบพลัน เป็น cardio แบบต่อเนื่องอะค่ะ โอ้ยยุงมาละ ดูดิ แป๊บเดียวเอง ยุงกัดละ จะตายเพราะไข้เลือดออก แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เราฉีดยายุงก่อน ใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ สเปรย์กันยุง เราไม่ไปตรงนู้นนะ เพราะว่า เราวอร์มเราจะลงไปตรงนู้นเลย เราจะไปเส้นนี้เลย จะเดินลงไปที่ร้านอาหารบนเขา ไปตรงนู้นเราไม่ไปนะคะ ขี้เกียจ ไม่ใช่ขี้เกียจวอร์มก่อน นี่จะวอร์ม เบาๆก่อน ต้นนี้เราถ่ายละ เคยถ่ายมาครั้งหนึ่งแล้วนะ ต้นไม้ ต้นใหญ่มากทุกคน เราผ่านร้านอาหารบนเขาลงไปค่ะ ขี้เกียจขึ้นไปทางนู้น มันช้าละ เราคงจะช้า เดินลงไปทางนู้นค่ะ มาถึงจุดที่เดินเมื่อกี้ มีเด็กๆก็พาเด็กๆมาเล่นขับรถเล่นได้นะคะ มีน้ำตกด้วย แล้วก็มีอ่าง กุญแจนะคะ ก็คือจะ เดินรอบแรกอะเจอ แล้วก็คิดว่าถ้ารอบสองเขายังไม่มาเอา ก็จะเก็บไปไว้ให้ที่ประชาสัมพันธ์ เพราะว่า ถ้าเก็บไว้ที่ตรงที่เขาตกเขาคงนึกไม่ออกแหละ ว่าเขาตกตรงไหนถูกไหม ก็เลย จะเอาไปเก็บไว้ที่ประชาสัมพันธ์ให้เขาเผื่อเขานึกออกไงว่าเออ เผื่อมีคนเจออะ เราเก็บไว้อะไรเงี้ย ก็ลองดูแต่ว่าเมื่อกี้อะเราได้ยิน มอไซค์คันหนึ่งบอกว่ากุญแจหาย เดี๋ยวจะลองเดินไปที่จุดนั้นดูว่าเขา ใช่คุณเจ้าของกุญแจไหม ถ้าใช่ก็จะได้เอาให้เขาเลย แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะไปเอาไว้ที่ ประชาสัมพันธ์ นะคะ โอเคไปค่ะ ไปช่วยคน <laughs> คือ หาเจ้าของไม่เจอนะคะทุกคน เดี๋ยว เราคงจะเอาไปไว้ที่ ประชาสัมพันธ์ให้เขา เมื่อกี้เดินขึ้นไปตรงนู้น เพราะว่า เราได้ยินเขาไงว่า เออ กุญแจหายอะไรอย่างนี้ แล้วพอเราเดินเจอ เราก็ เออ อยากจะเอาคืนให้เขาเผื่อเขา ยังหากุญแจสำรองไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไรเราเอาไปฝากไว้ที่ประชาสัมพันธ์ที่ยาม ทางขึ้นทางนู้นนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ 6:30แล้ว เราเดินมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วค่ะ ได้กี่แคล ได้ประมาณ300แคล เราพอแล้วล่ะ วันนี้เรามืดแล้วด้วย แล้วคนก็เดินลงกันหมดละ เราไม่ได้เดินขึ้นเขานะ วันนี้เดินรอบอ่าง2รอบ แล้วก็เดินครึ่งเขา ประมาณ ครึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะ โอเค เดี๋ยวแค่นี้กันนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มเปิดไฟแล้ว มันมืดละ อันตรายแล้วค่ะ